กระสังฮะบอกเป็นหยังเพิ่นค่อยเอามากระสังมาเฮ็ดต้นตอหมกเกี้ยงหมู เมืองหนาวอ่ะเชิญนะอาจารย์
เจ้าก่อนอื่นกะ ก่อนอื่นกะฮักแพงเบิดทุกคนเนาะอ้ายน้องแล้วก็พระอาจารย์เนาะแล้วก็ขอบใจอาจารย์แสงคำที่ เชิญมาร่วมแลกเปลี่ยนบทเรียนเนาะประสบการณ์ <coughs> ข้าพเจ้ากันหนึ่งในกลุ่มเกษตรอินดี้เนาะ ต่างในให้กลุ่มมื้อนี้กลุ่มเขาก็มาร่วมงานหลายคน <coughs> มามื้อนี้มาในหัวข้อผักหวานป่า หลายคนก็คือสิเคยกินเนาะผักหวานป่า แกงใส่ไข่มดส้ม ตัวนี้คือผักหวานป่ามันจะมีหลายหลายสายพันธุ์อยู่เนาะผักหวานป่า มันจะมีพันธุ์ที่แบบเป็นใบน้อยใบเขียว แต่ตัวนี้ข้าพเจ้าได้ เลือกปลูกพันธุ์ใบใหญ่คือแนวนี้ เพราะว่าตลาดมันต้องการมันยอดมันจะอวบสังเกตยอดที่มันป่งมาใหม่เห็นปะ เลยเลือกสายพันธุ์นี้ ตัวนี้แม่นได้สั่งแกนมาแต่ผู้แหละทั้งประเทศไทยเพื่อนบ้านนะผู้แหละมาแต่ตั้งแต่นะ จังหวัดที่เขาเจ้าปลูกเกือบทั่วจังหวัดเลยคืออนนา อ่าอยู่แถวราชสีมานะเขาจะปลูกหลาย เป็นตลาดใหญ่ของประเทศไทยเลยแหละเนาะ เขาสั่งมาปลูก ผักหวานเป็นพืชที่ปลูกยากที่สุด ของผักว่าซั่นซะ ปลูกบ่ถึงวิธีนี่สิบปีก็บ่ใหญ่ เพราะนั้นก็เลยอยากมาเสนอเรื่องวิธีการปลูกให้ถึงวิธีเนาะ
โอ้ ต้นมะเขือเทศลุงให้เอามาใส่
มันเป็นพวกอะไร
ส่ำนี้
ต้นไม้พวกกาฝากแต่ว่าได้
เป็นผักหวานก็สูงเติบแล้วเดะ
ที่ว่าใหญ่ด้วยตนเองนี่อยากว่ายากเนาะแต่ก็ใหญ่ได้แต่ว่าใช้เวลาดน
ถือว่าโอเค แต่ปีนี้เราสิไปลงสวน
เพราะนั้นเขาก็เลยมีวิธีที่ว่า ปลูกให้มัน เร่งรัดที่ว่าใหญ่ขึ้นมาภายในปีสองปีสามปีให้ได้เก็บกินได้นะ เขาก็เลยอาศัยต้นที่ว่าเขาเอิ้นว่าต้นไม้ที่ว่า เป็นไม้เลี้ยงเนาะ เป็นไม้เลี้ยงก็คือต้นตะกบ ตัวนี้มะขามแต่บ้านเขาเอิ้นมะขามเทศเนาะมะขามแทศประมาณนี้เนาะ ซึ่งพวกนี้มันเป็นพวกตระกูลที่ว่า อ่าปลูกบ่ใส่ปุ๋ยมันก็ใหญ่ได้พวกตระกูลเขาเอิ้นตระกูลมักถั่วเนาะมักตะกบมักอ่าดอกแคขาวก็เป็นตระกูลถั่วคือมันสามารถ ดูดอ่าไนโตรเจนที่ว่าเป็นสารที่ในต้นไม้ใหญ่ ได้ด้วยตนเองเนาะเพราะนั้นผักหวานจึงอาศัยพวกนี้ ดูดอาหารจากต้นที่ว่าเป็นตระกูลถั่วเนาะมาเลี้ยงมัน คือเวลาเขาเขาล่างหากของหู้เลยว่าอาศัยได้แนวใด หากมันจะเป็นเป็นตาเป็นตาเป็นปมนะ เกาะกินคือปีกนี่เลยนะ จะกินกับพวกนี้ว่าซั่นจ้ะต้นนี้ใหญ่มันก็ใหญ่นำคือนะ มันจะต่างจากเขาเลี้ยงเดียวๆคือเอาผักหวานไปปลูกเดียวกับปลูกคู่กับต้นไม้ชนิดอื่นนี่ ไอ้นี่จะไปก็รสสัตว์สัตว์สัตว์ แต่ว่าถามว่าต้นไม้อื่นก็ได้บ่ได้คือกันชนิดอื่น แต่ว่าตัวนี้จะใหญ่ไว เพราะพวกนี้มันมันมีปุ่มคือเป็นปุ๋ยอยู่อยู่อันนะห้างมันนะ เป็นคอดคอดเลยตรงนี้ มันจะสะสมอาหารไว้แล้วอันนี้จะไปกินน้ำเนาะ อ่าผักหวานนี่เขาจะขยายพันธุ์ด้วย ประมาณสองสามวิธีเนาะหนึ่งคือขยายพันธุ์ด้วยแกนสองก็คือเขาตอนเนาะเขากานแต่ว่าเขาเขาเห็นอยู่ในป่าเขาเห็นมันงามเขาไปขุดมาปลูกนี่เปอร์เซ็นต์รอดนี่จะน้อยสุด แห้งตายเขาตามมาที่ปลูกนี่ยอดแตกดีอยู่มันล่อครับดีใจมันโดนไปแล้วก็หากเน่าหากตายคือเก่าเพราะฉะนั้นตอนกับปลูกด้วยแก่นนี่จะดีที่สุดแต่การตอนต้องได้รักษาค่อนข้างอ่าเอาใจใส่ตัวนี้มันอ่าต้นที่เขาบ่ทันได้ตัดแต่งกิ่งเนาะตัวนี้มันเขาตัดแต่งกิ่งละตัวนี้อายุประมาณอ่าปีครึ่งหาสองปีตัวนี้ได้ซ้ำนี่แต่ถ้าลงดินน่าจะใหญ่กว่านี้ตัวนี้เขาปลูกใส่กระถางไว้เบิ่งเป็นตัวแบบตัวอย่างเนาะแต่อยู่สวนก็มีลงสวนก็มีละก็ใหญ่กว่านี้ถ้าลงสวน
มันออก
แม่นอ่าทุกท่านมีคำถามหนึ่งบ่ที่ได้เว้าตกขัดตกบกพร่องไป
ใส่ต้นสับสะ
ได้ได้แต่ว่ามันต้นสำคัญคือใบมันหล่นมาจะเป็นปุ๋ยได้เลยตัวนี้ ตัวนี้อ่า เป็นมะขามเทศที่ว่าเป็นพันธุ์ที่เขาจะพัฒนาสายพันธุ์มาจากอ่าของราชสีมาเนาะชื่อพันธุ์เพชรโนนไทยอ่าต้องขอบใจจันพัดเพิ่นแบ่งสายพันธุ์ให้ฟักมันจะใหญ่นะรุ่นที่แหละ
มาก
อยู่ไทยเขาเจ้าปลูกเป็นการค้ากันตลาดโลละร้อยสองร้อยบาทเลยผักตัวใหญ่หวานหวาน
มีอยู่
เขาต้องตัดแต่งกิ่งเนาะบ่ให้มันใหญ่เกิน เพื่อให้แสงแดดถึงผักหวานผักหวานเวลามันใหญ่แล้วคันเขาอ่ามันต้องการแสงแดดเพื่อให้ยอดแตกหลายๆนะ
เพิ่น
คันห่มหลายยอดก็บ่ออกหลาย
คือว่าบักบักหวานนี่มันมักมาอยู่นำตัวนั้นนี่
แม่นละ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นหมายความว่าตัดตัดออกเลยได้บ่อาจารย์
อ่ามันถือว่าทุกต้นเนาะแต่ว่าเป็นอย่างค่อยเลือกต้นหมากอันนี้ย้อนว่ามันน่ะนะมันดูดอาหารจากอากาศ
ที่ไปต้นอยู่เฮือนตัว ชอบบุญยากที่พันนั่นกกมักขาม
ช่วงนี้ตั่วเนาะ มันเป็น
อ่าคือย่านเวลาเฮาใส่ขวดแล้วยังเปิดฝาไว้หรือว่าใส่ถุงยางห่อใบตองบ่แม่นหยังหั่นน่ะมัน